นี้นะคะ Patum Channel นะคะก็จะมานะคะ พาทุกคนนะคะมาชมเครื่องล้างจานนะคะ เรามาดูนะคะ ต่างประเทศนะคะก็จะไม่ล้างจานกันกับมือเหมือนบ้านเรานะคะ ก็คือจะล้างจานกันกับ เครื่องนะคะ ในการล้างจานนะคะก็จะมีนะคะก็คือ นะคะดูเครื่องล้างจานนะคะ ป้าตุ้มจะแนะนำให้ดูเครื่องล้างจานนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยเครื่องจะเป็นอย่างนี้ก็จะติดตั้งอยู่กับเคาน์เตอร์นะคะอันนี้คือเครื่องล้างจานนะคะ ทีนี้นะคะเปิดออกมานะคะ เครื่องล้างจานเห็นไหมคะจะมีระบบควบคุม นะคะ จะมีระบบควบคุมนะคะ ตัวนี้คือตัวเปิดนะคะ ทีนี้อันนี้ก็คือใช้ความร้อนนะคะ ใช้ความร้อนก็คือจะใช้น้ำร้อนก็คือ70นะคะ ถ้าระบบนะคะน้ำร้อนอัตโนมัติก็อยู่ที่ 40-65 นะคะ หรือ Eco ก็คือ 50 นะคะ อันนี้ล้างแก้วนะคะ นี่คือระบบนะคะล้างแก้วนะคะ เวลานะคะเวลาในการ ทำความสะอาดนะคะก็คือมี 1 ชั่วโมง นะคะ หรือเกินชั่วโมงก็ได้นะคะ อันนี้คือแผงควบคุมนะคะในการล้างจานนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือสตาร์ทนะคะ ทีนี้นะคะในการล้างจานนะคะก็คือ เราจะใส่นะคะเนี่ยเราจะใส่ ตัวนี้ก็คือเรียกว่าตัวทำความสะอาดนะคะลงไปนะคะนี่จะมีแผงควบคุมเห็นไหมคะจะมีแผงควบคุมนะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ดันลงไปนะคะ อันนี้คือใส่ น้ำยาทำความสะอาดนะคะ ทีนี้นะคะในการทำความสะอาดดูนะคะป้าตุ้มจะดึงมาให้ดูนะคะ อุปกรณ์ตัวนี้นะคะก็คือใส่ช้อนใส่มีดนะคะ ใส่ช้อนใส่มีดนะคะ แล้วตรงเนี้ยจะเป็นซี่ๆเห็นไหมคะเราจะวางจานนะคะ จะวางจานลงไปนะคะ จะวางจานลงไปนะคะ อันนี้ก็คือวางล้างหม้อล้างอะไรได้นะคะ ด้านบนนะคะก็เหมือนกันนะคะ ด้านบนเนี่ยตรงนี้ก็จะวางช้อนนะคะ ช้อนเราวางได้2ตำแหน่งข้างบนกับข้างล่างนะคะ หรือตรงนี้ก็ได้ นะคะ แล้วก็วางแก้วเห็นไหมคะเนี่ยวางแก้วจะมีที่เสียบเสียบลงไปนะคะ วางแก้ววางได้หมดเลยนะคะ อันนี้นะคะ พอเราวางครบนะคะ ทุกอย่างที่เราจะทำความสะอาดนะคะป้าตุ้มล้างแก้วอีกใบหนึ่งนะคะ เนี่ยก็คือล้างแก้ว นะคะ ทีนี้นะคะ เราก็ผลักเข้าไปนะคะ เราก็สามารถนะคะ เครื่องล้างจานตรงนี้เห็นไหมคะ มองมุมไกลนะคะ เครื่องล้างจานใส่ลงไปให้เต็มนะคะ ทีนี้เราก็สามารถที่จะดึงข้าวนะคะ ดึงออกได้นะคะ เพื่อที่จะได้สะดวกนะคะ ในการที่จะ เอาของใส่เข้าไปนะคะ สะดวกนะคะที่จะเอาของที่เราจะล้างเข้าไปนะคะ เห็นไหมข้างล่างเราก็ใส่หม้อนะคะแล้วจะมีใบพัดเห็นไหมคะข้างล่างเนี่ย จะมีใบพัดนะคะใบพัดตรงนี้คือพัดนะคะ พัดแรงนะคะพัดแรงน้ำนะคะเพราะมันไม่ได้ใช้มือล้างนะคะ ไอตัวใบพัดเนี่ยนะคะจะมีน้ำจะดันน้ำออกมานะคะเพื่อฉีดขึ้นมาข้างบนนะคะตัวใบพัดเนี่ยใบพัดนี่เห็นไหมคะจะมีรูนะคะ จะมีรูนะคะแล้วก็พัดนะคะก็คือมีรูน้ำก็จะขึ้นมาจากตรงเนี้ย นะคะน้ำจะขึ้นมานะคะจะดันขึ้นมาทำความสะอาดนะคะ ทีนี้น้ำที่ออกมานะคะก็คือต้องเป็นน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนจะทำความสะอาดด้วยน้ำร้อนนะคะเพราะว่าที่นี่เขาไม่นิยมนะคะล้างกับมือเพราะเขาบอกว่าไม่สะอาด แต่จริงๆตัว Patum เองนะคะอยากจะล้างกับมือเราคิดว่าเราได้ถูมันจะสะอาดกว่านะคะแต่ที่นี่เขาไม่เชื่อ เขาไม่เชื่อในศาสตร์ที่เราเชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นคือศาสตร์ที่เราเชื่อเราคิดว่าเราล้างกับมือนะคะซึ่งมันจะสะอาดกว่าเห็นไหมคะล้างกับมือตรงนี้นะคะ ล้างกับมือก็คือก็จะมีก๊อกเหมือนกันก็คือก๊อกน้ำเห็นไหมคะจะมีด้านนึงก็คือด้านนี้ก็คือจะเป็นน้ำเย็นด้านนี้ก็จะเป็นน้ำอุ่นนะคะซึ่งเราสามารถที่จะล้างมีอุปกรณ์ล้างคิดว่าสะอาดแต่ในศาสตร์ของคนทางประเทศนี้นะคะเดี๋ยวล้างหม้อด้วยนะคะ เขาก็จะไม่เชื่อ นะคะเดี๋ยว Patum ล้างหม้อด้วย เขาก็จะไม่เชื่อ นะคะเขาเชื่อว่า ล้างกับเครื่องมันจะสะอาดกว่านะคะเพราะเขาได้ใช้ความร้อนนะคะตรงเนี้ยเราใส่เสร็จแล้วนะคะ ใส่เข้าไปยัดเข้าไปนะคะแล้วก็ปิดนะคะทีนี้มาตรงแผงควบคุมนะคะแผงควบคุมเราก็มาเปิดเครื่อง นะคะ มาเปิดนะคะ ทีนี้ Patum จะใช้เวลาในการล้างนะคะจริงๆเขาเซตมา3ชั่วโมงมันนานไปนะคะเอาแค่ชั่วโมงเดียวก็พอ นะคะเอาแค่ชั่วโมงเดียวนะคะแล้วก็กดสตาร์ทนะคะ กดสตาร์ท นะคะ แล้วก็ปิดขวาเข้าไปนะคะแล้วในเวลา1ชั่วโมงนะคะ เครื่องก็จะทำความสะอาดนะคะดูซิว่ามัน ทำไหม แสดงว่านะคะที่ Patum เซตไปตรงนี้ก็คือเครื่องมันทำงานแล้วนะคะเราจะได้ยินเสียงน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นที่เขาเชื่อว่าสะอาด เพราะนะคะก็คือการล้าง ทำความสะอาดนะคะเครื่องครัวทุกอย่างนะคะก็คือเขาใช้ด้วยความร้อนน้ำร้อนก็คือ70องศา นะคะก็ถือว่าน้ำร้อนจะฆ่าเชื้อนะคะซึ่งเราล้างกับมือเนี่ยเราก็ใช้น้ำอุ่นนะคะเราไม่สามารถที่จะใช้น้ำร้อนได้ถึง70องศา เขาก็เลยเชื่อกันว่าล้างจานนะคะกับเครื่องนะคะมันสะอาดกว่าล้างกับมือ นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนบ้านเราคนไทยเนี่ยจะพูดกันเสมอเลยว่า ไปล้างถ้วยจ้าง ไปล้างถ้วยจ้างที่เมืองนอก การล้างถ้วยจ้างของประเทศนอกก็คือไม่ได้มาล้างกับมือ คือให้เราเอาเศษอาหารนะคะ ใส่ถังขยะนะคะ แล้วก็ล้างเราก็เอาถ้วยชามสิ่งต่างๆ ที่จะล้างแกว่งน้ำสะอาดนะคะ เสร็จแล้วมาใส่ในเครื่องแล้วก็ล้างนะคะ พอเครื่องทำงานเสร็จนะคะ เราก็หยิบถ้วยหยิบจาน หยิบชามนะคะ มาเช็ดให้สะเด็ดน้ำอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการล้างจานนะคะ <laughs> ของต่างประเทศนะคะอันนี้ Patum ก็ได้มาแนะนำนะคะ ก็คือเครื่องล้างจานนะคะ วันนี้นะคะช่อง Patum Channel นะคะ ก็ถ่ายทอดสดนะคะนำทุกคนนะคะมารู้จักเครื่องทำความสะอาดเครื่องครัวนะคะ ไม่ใช่แต่ล้างจานนะคะ เครื่องครัวทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีระบบควบคุมของเขาก็จะมีน้ำร้อนในการล้างนะคะ ถ้าทุกคนนะคะได้ดูแล้วถูกใจนะคะถูกใจนะคะหรือมีอะไรติชมนะคะ หรือจะแนะนำอะไรใหม่ ๆมานะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างนะคะให้ Patum ด้วยนะคะจะติชมยังไงนะคะหรือจะให้เสนออะไรต่อไปนะคะ ก็แนะนำเข้ามาได้นะคะ ข้างล่างยังไง Patum นะคะ Channel ขอฝากช่อง Patum Channel ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ